วันนี้เรามางานสัมมนาที่ isuzu แสงฟ้าครับผม ความประทับใจแรกก็คือโชว์รูมใหญ่อลังการมากๆเลยครับ ตอนนี้ลูกค้าก็ดูตัวรถจริงนะครับ รถตัวนี้เป็นเครื่อง 1.9 เทอร์โบ ตู้เย็นเป็น Uber Air c o w a นะครับ ประหยัดน้ำมันมากๆ ตัวตู้ค่อนข้างจะหนาเลยนะครับ เป็นโฟมฉีด และที่สำคัญ
โอ
ตัว้แอร์เนี่ยมีระบบระบายอากาศเป็นพัดลม
สวยเลยอ่ะ
3 ตัวด้วยครับ
สามพัดลมด้วยไหมครับเนี่ย พัดลมสามตัวด้วย
การขายตู้เนี่ยจะมีขนสินค้ามาให้เราเราช่วยกันยกแล้ว
พอดูตัวรถเสร็จก็ขึ้นมาประชุมชี้แจงนะครับทั้งเกี่ยวกับเรื่องงานและเกี่ยวกับเรื่องแคมเปญต่างๆ
ถ้าเกิดการสินค้าชำรุดสินค้าสูญหายเราจะทราบตั้งแต่ตอนลง
ลูกค้าสนใจค่อนข้างมากครับงานนี้ก็จองกันไปหลายคันเลยทีเดียว
เพราะว่าจะมีการเช็คของแล้วก็เซ็นใบ สองก็คือสินค้าสูญหายสินค้าสูญหายเนี่ยจะเกิดจากการเช็คขึ้นของ
พอทำงานเสร็จแล้วก็มาหาอะไรทานหน่อยครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ วัดบางนมโคนะครับ หลวงพ่อปานนั่นเอง ก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากครับ บรรยากาศดี บรรยากาศชิลมากๆเลยครับ
อ่ะ
กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วก็มาทำทานให้อาหารปลาหน่อยครับ
นี่นี่ ครับขอบคุณครับ ถ้าขันหลุดล่วงไปทำไงวะเนี่ย เราต้อง
มาดูลีลาการให้อาหารปลาของผมซะก่อนครับผม
มีการให้แบบจิตวิทยา เออนะ
ปาก็คือด่าว่า อีเตี้ย
เสร็จแล้วก็มาถวายสังฆทานนะครับ ทุกคนร่วมอนุโมทนาไปกับผมเลยนะครับผม แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ